เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota 3ห่วงครับ3ห่วงทนหลายห่วงพร้อมเอาไปใช้ได้เลย เดินทางไกลกันได้แบบสบายๆ เครื่องเกียร์ดีครับ พวงมาลัย power ขับง่ายเบาสบาย เครื่องหัวฉีด 1,600 ซีซี สีสันยังเงางามแต่อาจจะมีตำหนิบ้างนะครับ บางชิ้นมีแตกมีลอกมีด้านบ้างครับ บางชิ้นดูกันรอบๆคันก่อนนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานครับ แอร์เย็น เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี67ครับ ไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้นะครับ เดินทางไกลได้สบาย รุ่นนี้อึดทน โดยรวมก็ คุ้มๆครับ 28,000 บาท เอาไปใช้งานกันสบายๆครับ คันหน้าเรียบเดิมเลย ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ พิกัดดูรถอยู่ราชบุรี ภายในยังสภาพดีครับ เบาะหนังไม่ขาด กระจกไฟฟ้าครับ สะอาดตาเลยครับ สวยสะอาดมากๆ เล่มเอกสารครบ สนใจติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ